โอเค โอ้ วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมครับ ไหนดูสิครับ ไหนสวนสัตว์ สวนสัตว์ นี่เลย ครับ อ่า
อยากไปดู พี่บ้า ตัวสองแสนอ่ะ
หายากนะเนี่ย
อะไรนี้ชื่ออะไรนะครับ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่านะ
แต่ก่อนนี้
จำได้ไหมเราไปสวนสัตว์ เฮ้ยชุดนี้น่ารักอ่ะ เนี่ยลายแพนด้า
งูไม่มีพิษหมามาไป
เฮ้ยอุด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 
ตามมา
ตรงนี้เลย
อุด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 
ตรงนี้
อุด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  วันนี้ ดูอะไรครับ โอ้โห เพื่อนหนูนี่เอง สวัสดีครับ Happy New Year นะครับ Happy New โอ้ย โอ้โห นี่ดูซิเนี่ย เอฟเฟกต์ได้ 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 เอฟเฟกต์สิ เอฟเฟกต์เออ ดีดีดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
ทานอะไรอ่ะพี่
เนี่ยเนี่ย
มันจะปีนออกแล้ว
โอ้โห หล่อมาก สวยมาก
กินไข่มาด้วย
มาดูอะไรกันครับเนี่ยเนี่ยเด็กๆอ่ะ ฮะ เฮ้ย
บางตัวเป็นเต่ายักษ์มันไม่เหลือกี่ตัวแล้ว
อือหือโอ้โหลายสวยนะเนี่ย
น่ารักมากเลย
ลายสวยนะ ลายสวยนะครับนะลายสวยไหมครับ
เนาะ สวย
ริชาร์ดอ่า
เต่าตัวนี้นะ
เด็กๆวันนี้มาวันหยุดมาทำอะไรครับ
มาเที่ยว
มาดูสัตว์
โอ้มาดูสัตว์นั้นนั้นนั้นหมาไซบีเรียนะครับเนี่ย หมาไซบีเรียเลยหมาไซบีเรียเลย หมาไซบีเรียนะครับ อ๋อตักปลานะครับตักปลา
เอาตัว
โอ้ย
ถ้าไม้ขาดก็ต้องเปลี่ยนนะจ๊ะ
อืม
โอ้
เอาทำไมบีบมันอย่างนั้นน่ะ โอ้
หางขาด
เอาตัวนี้
โอ้
ขาด
เบาๆเบา
กำลังจะได้เลย
นี่นี่นี่ร้านแล่นไปได้เลยอยู่
ๆอืมเบาๆ
อย่าเพิ่งเอามันเอาไม้ลงอย่าเพิ่งนะมันไปแล้วมุมอย่าเพิ่งเอาไม้ลงเอามือนะ
เกมตักปลานะฮะเกมตักปลา
เออ
ใกล้ๆเลยโอ้ย
เออนั่นแหละ หมดแล้วมันขาดเปลี่ยนนั้นใหม่
เสียดายเสียดาย
เปลี่ยนกับแม่หนู เปลี่ยน
เอาอันนี้อันนี้
เออตักไปก็ไม่มีประโยชน์
อันนี้ลูก เกมตักปลาครับเกมตักปลา
ไอตัวเดียวมันจับแล้วค่อยๆยกไปตะกร้า อ๋อ ถ้ามันหนีบนี้
ตกกุ้งครับตกกุ้งครับตกกุ้งคราวนี้ตกกุ้งครับ
เฮ้ยกินหน่อย
เออเอาแล้วเอาใส่ตะกร้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลย
ใส่ตะกร้าเลยลูกใส่ตะกร้าเลย
เอาเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอ้
อ้าว
ย
ไปไหม
อันนี้ปล่อยเอาเอาเอาลงเลยลูกเอาลง
วางลงวางลง วางลง เออ
อ่ะ
ตกกุ้งครับ
เอาใส่ตะกร้านี้นะใส่ตะกร้านี้นะ
เฮ้ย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 
โอ้ตกกุ้งไม่ได้กุ้งนะ ได้เล่นเฉยๆ
เฮ้ย
อันนี้กุ้งอะไรคะ กุ้งเคฟิชค่ะ อ๋อ เคฟิชเมื่อก่อนพี่เบสเคยเลี้ยง
โอ้ยเอาไปทิ้งคือเก่า เลี้ยงไม่ไหว เฮ้ยโอ้
อ่าเก่งจังเลยเก่งจังเลย
โอ
เก่งจังเลยโอ้ย
้
เขารู้ทัน วิตัวนี้โดนกินแล้วอ่ะตัวนี้น่าสงสารจังโดนกินแล้วอ่ะ
เหรอ เฮ้ย เฮ้ย กุ้งกินกุ้งอ่ะ กุ้งกินกุ้งอ่ะ
กินกันเอง อ่ะเร็วเร็วเร็วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
กุ้งกินกุ้งเหรอเนี่ย
โอ้ย รู้ทัน
อุ๊
เฮ้ย กุ้งกินกุ้งอ่ะ
กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
อันนี้
อืมแปลกเนาะ
กินกุ้งเนาะ โอ้โห เนี่ยเคยเห็นกุ้งกินกุ้งป่ะเนี่ย
ตัวเป็นพันก็เคยซื้อมาก่อน
โอ้โห หมายความว่าตัวไหนอ่อนแอตัวนั้นก็เป็นอาหารไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลากมาลากมาลูก
โอ้ มันเป็นไรอ่ะลูกไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตีกันแล้ว ตีกัน
โอ้ เอาเอาเอา มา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 กินกุ้งกินกุ้ง
โอ้ย
เอายัง เอาแล้ว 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 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขาดึงขึ้นเลยอ่ะ ดึงขึ้นเลย เอา เอา
เอาได้บัวสีแหละอันนี้
โอ้ย เอาจะตีกันนั่นน่ะ จะตีกัน งับแล้วงับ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 
พยายามมากเลย
งับงับมาแล้ว
อุ้ยเอาสาย
ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย
<laughs> เป็นเตาไปเล่นอยู่บ้านได้แล้วเนาะ
เออ เอาเร็วๆเอาเล่นเกมอยู่บ้านเราเนาะ ปีใหม่อ่ะ ซื้อกุ้งมา
โอ้กุ้งแบบนี้ก็แพงแล้วจะเอาไปเล่นเกม
โอ้ย เอาขึ้นเลยปุ๊บ
เฮ้ยฉลาดแท้
เฮ้ย ตัวนี้เอาแล้ว เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
เอา
เขารู้ทันไง
ปุ๊บเลย ปุ๊บเลย อืม เนี่ย ได้แล้วสองตัวนะได้แล้วสองตัวตอนนี้
อีคิวมาแล้ว
เอาสาม ได้สาม
สามตัวครับ สามตัวแล้ว โอ้โห
สิบตัวขึ้นไปได้รับของเล่นสองชิ้น
เอาเร็วๆสี่ตัวน่ะ
หนึ่งถึงเก้าตัวได้ของเล่นหนึ่งชิ้น
เร็วๆเร็วๆ อยู่ทุ่งศรีเมืองมีไหมนะ
เฮ้ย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 ดูตรงนั้น
เร็ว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 
ไปแล้ว
เฮ้ยสู้กันสองตัวนี้สู้กัน
เฮ้ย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 
มันสู้กันจะมันจะ
อืม
กุ้งมันต้องปุ๊บเร็วเลยเด้
ตาย
ตัวนี้ตัวตัวนี้เป็นนักเลง
ไม่ตัวนี้พี่ว่าเราเอายากตัวเนี้ย
ตัวนักเลงอ่ะมาเลยมาเร็วมาเร็ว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 โอ้
เอาเร็วเร็ว
เร็ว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 โอ้ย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 
สีส้มตัวแรกสีสีส้มตัวแรก
โอ้ยโอ้ เอาเร็ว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  นั่นมาแล้วมาแล้วปุ๊บ
จับเลยลูกเอาขึ้นมา
มาเลยมาเลย
โอ้ย
มาสีขาวบ้าง
เอาละละ ลากมา
มันรู้ทันมันรู้
เอาตัวสีดำดีกว่าสีดำจับง่าย
ได้ของเล่นหนึ่งชิ้นอยู่
เออ
เอา โอ้ยเดี๋ยวทำเอง
อย่าไปยุ่งเขาเขาจะทำเอง
เอาแล้วเอาแล้วตัวนี้เว้ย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  เอาแล้วเอาแล้วเอาเข้าปากแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้แกเอาลง เอาลงคลิปได้เลยเชอรี่
เออเออ YouTube อ่ะ
อืม ได้หลายนาทีนะ
วิตัวใหญ่
ก็ได้ดู YouTube ห้าหกนาทีอันนี้ไม่ถึงห้านาทีเนี่ยดูสิเนี่ยขนาดทำ
ตัวนั้นกินใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวนี้อุ้ย ตัวนี้ เอา ไปตัวนู้นแล้วอย่าไปไกลอ่ะ
อันนี้ อันนี้พี่เขาให้ของเล่นนะเขาไม่ได้ให้กุ้งนะครับ
มาเร็วๆลากกุ้งมาเร็วลากกุ้งมา
เออมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
วิมาแล้วไปเลย
ลากมาลากมา
อ้าวมันก็ตก
ลากกุ้งมา
อืมอืมอืม ได้แต่สีดำ
ลากว้า
เอาสีส้มบ้างสิ
ได้กี่ตัวนะสี่ตัวน่ะ
เอาสีส้มมั่ง
โอ้ยมันจับยาก
ได้สี่ตัว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เอาสีส้มเอาสีส้มมา หมดเวลาแล้วหมดเวลา
เอได้สี่ตัวครับ
อุ้ย
เอาได้ของ
กุ้งสี่ตัวเราเลือกของเล่นตรงนี้เอาอะไรก็ได้นะครับ
ของเล่นหนึ่งชิ้น
อะไรก็ได้นะครับ
ไปฉายน้อยอะลูก
เฮ้ยเอาไปฉายดีกว่า อันนั้นอันนั้นอะไรที่เป่า
หมากฝรั่งรุ่นนี่
โอ้ยอันอื่นไม่รู้จัก
ฮะ อะไรก็ได้เอาเลยลูก เอานี่นี่เป่าเออ
กังหันเล่นเป็นอยู่
เออ
ของเล่นแบบเด็กโบราณไง
เออเอานั่นแหละ
เอาอีกได้ไหม
ไม่ได้
มันจะได้เก้าแล้วนะ
ปาบอกพี่เขาของเล่นบอกพี่เขาว่าเอาอันนี้นะครับ ค่ะไป
ตกปลาปลาได้กี่ตัวครับปลา
หนึ่งตัว
เนี่ยมาที่
เอาปลาไหมล่ะ
เออ <laughs> ปลาเอาไปปล่อยที่บ้านแล้วก็เอากุ้ง
เอากุ้ง
กุ้งไม่ได้ไม่ได้กุ้งแต่ได้ของเล่น
อยากจับอีกอยากจับ
แล้วเอากุ้ง